สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเรื่องคำพ้องกันนะคะ
คำพ้อง หมายถึง คำที่มีลักษณะเหมือนกันหรือซ้ำกัน เช่น เขียนเหมือนกัน หรือออกเสียงเหมือนกัน หรือเหมือนกันทั้งรูปทั้งเสียง แต่มีความหมายต่างกัน ซึ่งจะพิจารณาตามเนื้อความของคำที่เกี่ยวข้องกับคำพ้อง หรือคำที่เขียนต่างกัน แต่มีความหมายเหมือนกันนั่นเองค่ะ
ต่อมาเรามาดูชนิดของคำพ้องกันนะคะ คำพ้องมีสี่ชนิดด้วยกัน ดังนี้
หนึ่ง คำพ้องรูป สอง คำพ้องเสียง สาม คำพ้องความหมาย และ สี่ คำพ้องรูปพ้องเสียง เรามาดูชนิดแรกกันนะคะ คำพ้องรูป หมายถึง เขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงต่างกันค่ะ เพื่อความเข้าใจเรามาดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ ในเพลานี้ฉันว่าควรจะเพลาๆเรื่องการทะเลาะกันได้แล้ว ประเทศชาติจะได้สงบสุขเสียที ซึ่งเพลาคำแรกก็จะเป็นคำนาม หมายถึงกาลหรือคราว และเพลาคำที่สองก็จะเป็นคำวิเศษณ์นะคะ หมายถึงเบาลงค่ะ อย่างตัวอย่างประโยคนี้นะคะ เราจะอ่านว่าพ่อกำจัดจอกแหน แหนจะอ่านเป็นหอนำนะคะ จอกแหนที่แม่หวงแหน ต่อมานะคะ ข้อความนี้อ่านว่า ฉันนั่งขัดสมาธิ ขัดสมาธิ เพื่อทำสมาธิ ข้อความนี้นะคะ จะเขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงต่างกัน แล้วก็มีความหมายต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตว่าคำเหล่านี้ถูกนำไปใช้ในบริบทไหนนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรารู้ความหมายแล้วก็อ่านได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อมาประโยคนี้เราจะอ่านว่าต้นสมเหมา สมเหมาขึ้นใกล้ๆโบสถ์ที่มีเสมาค่ะ ต้นสมเหมานะคะ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับต้นกระบองเพชร เรามาอ่านไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้นสมเหมาขึ้นใกล้ๆโบสถ์ที่มีเสมา เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ คำพ้องชนิดที่สองนะคะ เป็นคำพ้องเสียงค่ะ ซึ่งคำพ้องเสียงนี้นะคะ ก็หมายถึงการอ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่รูปเขียนและความหมายต่างกัน เพราะเขาบอกอยู่แล้วนะคะว่าคำพ้องเนี่ยหมายถึงคำที่เหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพ้องเสียงก็คือมีเสียงที่เหมือนกัน ตามที่เราได้พูดในเรื่องของความหมายของคำพ้องไว้ในข้างต้นแล้วค่ะ เรามาดูในประโยคนี้นะคะ เขาเอาน้ำที่ใช้ล้างรถไปรดน้ำต้นไม้ เราอ่านเหมือนกันเลย แต่เขียนต่างกันใช่ไหมคะ แล้วก็มีความหมายต่างกันด้วย ซึ่งรถคำแรกนะคะ รถคำแรกเนี่ยหมายถึงยานพาหนะ รถคำที่สองนะคะ หมายถึงการเท ราด หรือการสาดน้ำนะคะ เป็นการรดต้นไม้นะคะ ถ้าหากว่าเราเขียนผิดความหมายก็จะเปลี่ยนทันทีค่ะ เรามาดูตัวอย่างนี้กันนะคะ ฟันเคี้ยวกับเคี่ยวน้ำแกง ซึ่งสองคำนี้นะคะ อ่านเหมือนกันแต่เขียนต่างกัน และความหมายก็ต่างกันค่ะ อันแรกนะคะ ฟันเคี้ยว อาจจะเป็นฟันของคนหรือฟันของสัตว์นะคะ ที่จะมีเขี้ยวแหลมๆงอกออกมา เคี่ยวคำที่สองนะคะ เป็นการเคี่ยวแบบคนจนละลายนะคะ เช่นการเคี่ยวน้ำแกงค่ะ ต่อมานะคะ ซ่อมแซมกับช้อนส้อม เราอ่านออกเสียงว่าส้อมเหมือนกันเลย แต่ความหมายของมันต่างกัน แล้วก็เขียนต่างกันนะคะ ซึ่งซ่อมอันแรกนะคะ เป็นการซ่อมบำรุงหรือการรักษานะคะ ช้อนส้อม ส้อมก็จะมีลักษณะเป็นซี่ๆ จะใช้ตักอาหาร ซึ่งก็จะใช้คู่กับช้อนค่ะ ต่อมาชนิดที่สามนะคะ คำพ้องรูปและคำพ้องเสียงในชนิดที่สามนี้นะคะ จะมีลักษณะพิเศษที่เหมือนกันทั้งสองอย่างเลยก็คือ รูปเหมือนกัน แล้วก็อ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือความหมายค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าคำพ้องรูปพ้องเสียงเป็นอย่างไร เรามาดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ ตาเตือนฉันว่าไม่ควรเอามือขยี้ตา จะทำให้เป็นโรคตาแดง มีคำว่าตาอ่านเหมือนกัน แล้วก็เขียนเหมือนกันเลยนะคะ มาดูคำแรกนะคะ ตาที่หมายถึงญาติผู้ใหญ่ เตือนฉันว่าไม่ควรเอามือขยี้ตา ตาคำที่สองนะคะ หมายถึงอวัยวะที่ใช้ดู หมายถึงตาของเรานะคะ จะทำให้เป็นโรคตาแดง คำว่าตาคำที่สามนะคะ ตาแดงก็หมายถึงโรคชนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำชนิดนี้นะคะสำคัญมากเลย เราจะต้องดูรูปประโยคของมันนะคะ ว่าคำนั้นเมื่อไปประกอบกับคำอื่นแล้ว มันมีความหมายว่ายังไงค่ะ คำนี้ก็เหมือนกันนะคะ คำว่าขัน มีความหมายอันแรกเลยก็คือภาชนะสำหรับตักหรือใส่น้ำนะคะ อันที่สองขันนะคะ ก็หมายถึงทำให้ตึงหรือแน่นด้วยวิธีหมุนเข้าไป เช่นขันน็อตค่ะ ต่อมาอันที่สามนะคะ ขันที่เป็นลักษณะของเสียงร้องของไก่นะคะ ที่เป็นไก่ขันในตอนเช้าค่ะ ต่อมาเงาะนะคะ เงาะก็มีความหมายอันที่หนึ่งก็คือหมายถึงคนป่านะคะ เงาะป่าที่มีรูปร่างเตี้ยตัวดำผมหยิก ต่อมาอันที่สองนะคะ ก็หมายถึงผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะ ต่อมาชนิดสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นคำพ้องความหมายนะคะ คำพ้องความหมายแน่นอนคำว่าคำพ้องความหมายเนี่ยจะต้องมีความหมายเหมือนกัน หรือคล้ายคลึงกันนะคะ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันเลย แต่ว่าต้องมีส่วนคล้ายกันบ้างในความหมายนั้นนะคะ แต่เขียนและอ่านออกเสียงต่างกันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคำพ้องความหมายสามารถเรียกเป็นอย่างอื่นได้อะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะ คือคำพ้องความ อันที่สองเราจะได้ยินกันบ่อยมากก็คือคำไวยพจน์ และอันสุดท้ายนะคะก็คือการหลากคำ ซึ่งการหลากคำหรือคำไวยพจน์นี้นะคะ เรามักจะเจอในการแต่งคำประพันธ์ค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ อันนี้คำว่าน้ำนะคะ จะมีคำว่าคงคา ธารา นที ต่อมาคำว่าแผ่นดินนะคะ ก็จะมีคำว่าปฐพี พสุธา และธรณี และสุดท้ายนี้นะคะ คำว่าศัตรูนะคะ ก็จะมีคำว่าอริ ปรปักษ์ ดัสกร หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือข้าศึกก็ได้นะคะ ซึ่งอาจจะมีคำอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่เรายกมาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
วันนี้เราสองคนก็ขอจบเรื่องคำพ้องเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ